แต่งแล้วจ้า นนนี่ควงแฟนหนุ่มสละโสดโฟกัสแม่แอนสวยไม่แพ้ลูกสาว สิ้นสุดการรอคอยหลังจากที่ปล่อยภาพพรีเวดดิ้งออกมาเรียกน้ำย่อย ล่าสุดนนนี่ นนลนีย์ ลูกสาวคนสวยของแอน สิเรียม ได้ฤกษ์ดีควงแขนแฟนหนุ่มนอกวงการเข้าสู่พิธีวิวาห์เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ซึ่งงานนี้เจ้าสาวออร่าจับในชุดสีขาวผ่อง เพิ่มดีกรีความแซ่บด้วยดีเทลซีทรูแหวกอกเบาๆ แมทกับชุดเจ้าบ่าวชุดสูทสีเปลือกไข่ เรียบหรูดูแพงสุดๆ แต่ที่ทำเอาทั้งงานนั้นต้องเหลียวหลังก็คือช็อตถ่ายรูปคู่กับคุณแม่แอน สิเรียม ที่มาในเดรสสีฟ้า บอกได้เลยค่ะว่าสวยเป๊ะปังทั้งแม่และลูก รอยยิ้มพิมพ์ใจเหมือนกันเดะ มองเผินๆเนี่ยนึกว่าคู่พี่น้องเลยนะคะเนี่ย ยังไงก็ขอร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ